กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ มื้อนี้บ่าวแอมเราทงได้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับแม่นางครับท่านผู้ชม เฮาเห็นข่าวว่าบอกเลขชาวบ้านแม่นครับท่านผู้ชมถูกมาแล้วสี่งวดซ้อนเนาะครับเนาะแต่เพิ่นบ่ซื้อเพิ่นว่า เพิ่นบอกชาวบ้านเอาเพิ่นซอยเหลือชาวบ้านครับท่านผู้ชมคันถ้าซื้อเองมันจะเพี้ยนเพิ่นว่าต้องให้ผู้อื่นซื้อครับ เข้ามาแล้วสี่งวดซ้อนงวดของหันหนึ่งเก้ากับเข้าจังๆครับท่านผู้ชมเนาะงวดนี้ได้มาอีกแล้วครับผีพอมาหาครับท่านผู้ชม มาบอกเลขแล้วครับเพิ่นอยากได้ส่วนบุญส่วนกุศลเนาะครับเนาะพ่อก็เสียสามีก็ตายครับท่านผู้ชม อยากได้ส่วนบุญ มาบอกเลขแม่นางสิเป็นเด็ดๆตัวใดครับงวดวันที่สิบหกธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี่ มาถามแม่นางกันครับ กับสวัสดีครับแม่นางสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
สวัสั
บ
แม่นางสวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
ครับผมอุ้ยคือเฮียนแต่คุณแม่
โอ้ย
เว้าสู่ฟังหนะครับมันเป็นแนวใดก่อครับนี่
โอ้ย อั่น จักสิว่าจั่งใดน้อก็ อั่น ฝัน ฝันนี่ล่ะ ฝันก็เว้าบอกพี่บอกน้องเว้าไปซื่อซื่อ
ครับ
ตาม อั่น ดิฉันเองฉันก็บ่ได้ซื้อเลขบ่เคยซื้อบ่ได้ซื้อมาโดนแล้วมีแต่เว้าไปให้เพิ่นฟังเพิ่นก็พากันซื้อกันเนาะ
มีแต่เพิ่นซื้อถูกเนาะ
มีแต่เพิ่นซื้อถูกกันแต่ว่าเจ้าของผู้เว้านี่บ่ได้ซื้อจักเทื่อหรอก
ครับ ครับ
เออ เว้าตามตรงนี่ล่ะ
ครับ
ก็ฝัน นี่ล่ะ ต่อว่างหั้นก็ฝันว่าว่าได้กินกล้วย กล้วยหวีหนึ่งหักกินหน่วยหนึ่งหั้นนะ
เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า
ก็กล้วยเออมันออกเก้าหนึ่งหนึ่งเก้ามันออกว่างหั้น บัดนี้จั่งใด อั่น จั่งมาแบบอยู่บ้านเก่านี่ล่ะว่าสิเอาบุญปีใหม่มันก็สิปีใหม่พอดีหั้นนะอยู่บ้านเก่า
ครับ ครับ
อยู่ เรือนพ่อเรือนแม่ที่ว่าบ่ทันได้ย้ายมาอยู่พี้หรอก มันยังเป็นบ้านเก่าคืออยู่บ้านเก่านี่
ครับ
บ่บ่ได้มาอยู่พี้ได้อยู่พู้น
ครับ
ฝันในฝันนั่น
ครับ
อั่น ฝัน ฝันว่าเพิ่นว่าปีใหม่ปีนี้เพิ่นว่า เฮ็ด เฮ็ดบุญเฮ็ดศีลแหน่แม่นหยังลูกเต้าเอ้ย เอา เอาบุญ เรือนบุญซานเนาะ เรือนเราก็เรือนเก่าเรือนหลัง บ้านสองชั้นนั่นนะ
ครับบ้านสองชั้นครับ
บ้านแม่นเป็นบ้านสองชั้น พ่อนั่นว่า อั่น เงินได้คำมีเงินมีทองมาออกกันซะเป็นหยังว่าซั้น เฮ็ด เอาบุญ
เฮ็ดบุญ
เอาบุญเรือนเราว่าซั้น ใส่ปีใหม่เพิ่นว่า
ครับผม
พ่อกับแม่ว่าเพิ่นก็ไปหนีจากแล้วล่ะ
ครับ
เพิ่นไปล่วงไปแล้วบัดนี้ ผู้เป็นนั่นพ่อเด็กน้อย เจ้าของนี่ผู้เพิ่นเสียไปนั่น
ครับ
เพิ่นเลยว่า ก็ เอา เอาจั่งซี้ติล่ะนิมนต์พระติล่ะจักเก้าองค์เพิ่นว่า
นิมนต์พระเก้าองค์ครับ
แม่นจั่งมาเอา มาเอาบุญบ้านนิมนต์พระจักเก้าองค์เพิ่นว่าจั่งซี้
ครับ
อั่น เฮ็ดของหวานของคาวแหน่มาเพิ่นก็ไปหนีจากแล้วล่ะผู้เป็น สามีผู้เป็นผัว อั่น พ่อเด็กน้อยก็เพิ่นเป็นผู้เว้า
ครับ
บัดนี้พ่อกับแม่ว่า ก็เลยมาเว้ามาคุยกันนั่นน่ะโดนเติบใน ในฝันน่ะ
ครับ
โดนแหน่อยู่ แล้วก็ โอ๊ย เงินก็บ่น้อยบ่ บ่มีเงินพ่อก็เลยจกเงินออกมา
ครับ
พ่อนั้นว่า โอ๊ย มีเงิน เงินก็มีมีมีเงินอยู่หมื่นหมื่นพันหกสิบเจ็ดบาทเพิ่นว่า
หมื่นหมื่นหนึ่ง
หมื่นพันหกสิบเจ็ดบาท
หมื่นหนึ่งพันหกสิบเจ็ดบาท
บ้านมีเงินเท่านี้ล่ะพ่อก็มีเท่านี้ลูกเต้าสิออกเท่าใดก็ออกซะโลดเพิ่นว่า
หมื่นหนึ่งพันหกสิบเจ็ดบาท
แม่น
หมื่นพัน
หนึ่ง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 พันหนึ่งพันเพิ่นมีเงินหนึ่งพันหกสิบเจ็ดบาท
โอ้บ่แม่นหนึ่งหมื่น
บ่
หนึ่งพันหกสิบเจ็ดบาท
บาท
ครับผม
เออพ่อว่า
ฮ้วยเพิ่นสิมาบอกเลขตินี่ครับ
ปานนี้เพิ่นว่าลูกเต้ามีเท่าใดก็บ่ว่าแล้วแต่ว่าพ่อสิออกให้พ่อก็ส่ำมีพ่อมันเฮ็ดจั่งซี้ล่ะช่วยลูกช่วยเต้าออกนำกันพ่อว่า
ครับ
พ่อนั่นเว้า
พ่อเพิ่นอายุจักปีครับที่เสียตอนนั้นครับ
พ่อเพิ่นไปแปดสิบเอ็ด
แปดสิบเอ็ดปีหือ
ว่าบ้านเลขที่หนึ่งแปดหนึ่ง
บ้านเลขที่หนึ่งแปดหนึ่ง
แม่นบ้านเลขที่ที่อยู่เก่าน่ะ
หนึ่งนั่นก็ตรงกับอายุของพ่อ
อายุของพ่อนี่แปดสิบเอ็ดปี
ว่าว่างหันออกหนึ่งเก้าเนาะ
แม่นหนึ่งเก้า
อาจสิมาแปดหนึ่งก็ได้ครับงวดนี้
ก็บ่จักคือกันแต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นมีเงินส่ำนี้ออกช่วยลูกส่ำนี้นะ
ครับ อายุสามีล่ะครับตอนเสีย
ตอนที่เอาเห็นเพิ่นไปสี่สิบไปไปน้อยอยู่
โอ้อายุสี่สิบปี
แม่นไปน้อยอยู่
ครับผมอืม
ผู้เพิ่นเว้าว่าสิเฮ็ดว่าร่วมกันแต่ว่าจักผู้สิออกน้อยออกหลายนี่บ่จักบ่ทันได้ว่าออกได้ยินแต่พ่อว่ามีเงินส่ำนี้
เสีย ครับ
อ่าค่ะเท่านั้นล่ะฝัน
นี่ล่ะ อืมได้ยินข่าวว่าแม่นางนี่ฝันแม่นงวดที่ผ่านมาบอกชาวบ้านจนถูกทั้งหมู่บ้านเนาะคุณแม่เนาะ
ก็ก็เพิ่นก็เพิ่นก็ไล่กันเพิ่นแปลกันเอาก็ในฝันจั่งซี้ล่ะ
ครับ
เออแต่ว่าชุดนี้มันก็เป็นงวดที่สี่แล้วเนาะ
สี่งวดซ้อนแล้วนี่
แม่งวดที่สี่ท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 ี่เว้าอยู่นี่ค่ะ
ครับๆๆอุ๊ยขอบคุณคุณแม่หลายๆเนาะ
นะ ค่ะ
นี่ล่ะครับบ่าวแอมเราทงได้ยินข่าวก็ติดตามไปฝาก เอฟ ซี ทันทีครับ
ค่ะ
เพิ่นบ่ได้มาบอกเลขเพิ่นให้แต่เงินมาเนาะครับเนาะ
แม่นว่าสิมาเฮ็ดแต่ว่าเพิ่นก็เลยว่าสิช่วยให้ลูกให้เต้าพอมีเงินส่ำนี้ล่ะเฮ็ดเอาบุญเฮ็ดบุญบ้าน
อืมครับ
เฮ็ดใส่ปีใหม่เรานี่ล่ะ
อาจสิหรือสิอาจสิมาพศปีใหม่ก็ได้เดะเนาะครับคุณแม่
อาจจะแม่น
หกหกหกเจ็ดก็ได้เดะ เอฟ ซี เนาะครับอาจสิปีนนิดเดียวก็ได้
ค่ะ ค่ะบ้าน
ว่างหั้นน่ะก็
ค่ะเพิ่นก็ไปแปดสิบเอ็ด
เจ็ดเก้า เก้าเจ็ดครับผม
ค่ะเพิ่นไปวันที่แปด
ครับ
อายุเพิ่นแปดสิบเอ็ดปีพ่อนั่น
ครับ อืม
ค่ะผู้เพิ่นมานี่
ครับ อ้าวเพิ่นไปดีล่ะเนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะ
เพิ่นสิมาให้โชคใหญ่คุณแม่พอสิได้ทำบุญ
ค่ะ
ใส่บาตรหยาดน้ำให้เพิ่นเนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะ
กราบขอบพระคุณคุณแม่นางหลายๆครับที่ให้แนวทางเด็ดๆ เอฟ ซี ของบ่าวแอมเราทงกับทีมงานครับขอบคุณครับคุณแม่สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ แม่นางขอบคุณค่ะ
ครับผมครับผม ครับผมท่านผู้ชมเนาะตัวเลขของแม่นางครับฝันแม่นครับท่านผู้ชมเนาะเข้ามาแล้วสี่งวดซ้อนครับบ่าวแอมเราทงหูยินข่าวก็บ่พลาดที่จะติดตามไปฝาก เอฟ ซี ครับงวดวันที่สิบหกธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับฝันเห็นบ้านหลังเก่าแล้วก็ฝันเห็นพ่อฝันเห็นสามีที่ล่วงลับไปแล้วเนาะครับอาจจะ อยากได้ส่วนบุญส่วนกุศลครับอยากให้ทำบุญให้เลยมาบอกเลขครับเอาเงินให้หนึ่งพันหกสิบเจ็ด บาทครับหนึ่งศูนย์หกเจ็ดครับก็ลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งครับก็ตัดเลนเนาะครับท่านผู้ชมอายุพ่อนี่แปดสิบเอ็ดปีครับอายุสามีนี่สี่สิบปีครับท่านผู้ชมบ้านเลขที่หนึ่งแปดหนึ่งครับหนึ่งแปดหนึ่ง หนึ่งแปดหนึ่งครับงวดวันที่สิบหกธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับขอให้มีโชคใหญ่ต่อเนื่องกับแม่นางครับสำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเราทงกศิลาท่านผู้ชมไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับ แต่อย่าหันเพิ่งไปใส่ เอฟ ซี บ่าวแอมเราทงมีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับ ไปรับชมเมืองของดีกันครับ บ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเราสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราทงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถูกเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถูกเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราทงก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมุ่นต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุครับ